ประเด็นที่เราจะคุยกันในช่วงนี้ก็ยังคงโฟกัสอยู่ที่เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ แล้วก็ภาพการลงทุนในระยะต่อไปนะครับเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณไชยวัฒน์ คมโสภาพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุนของบลจ. MFC นะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนคุณบอยครับ
ค่ะคุณไชยวัฒน์คะตอนนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในหลายๆรัฐนะคะออกมาดูเหมือนว่าคุณทรัมป์เนี่ยจะเป็นคะแนนนำมาก่อนนะคะมีมุมมองอย่างไรคะสำหรับผลการเลือกตั้งในช่วงแรกๆแบบนี้ค่ะ
ครับก็ตอนนี้เหมือนตลาดเนี่ยจะ price in นะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์จากริพับลิกันเนี่ย มีโอกาสสูงที่จะชนะนะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะครับในรัฐ
ครับ
swing state ก็คือรัฐที่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดทุกๆ 4 ปีเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีคะแนนนำนะครับในรัฐเหล่านี้
อืม
อยู่ประมาณ4ใน 7นะครับคือใน4รัฐเนี่ยเขานำอยู่
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับเหลืออีก3รัฐเท่านั้นเองซึ่งรัฐที่นำแล้วมีคะแนนเยอะๆเนี่ยก็อย่างเช่นจอร์เจียนะครับมิชิแกนนอร์ทแคโรไลนาอย่างเงี้ยครับอาริโซนาเนี่ยครับก็ ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่เป็น red sweep ด้วยนะครับก็คือว่า นอกจากประธานาธิบดีทรัมป์มีโอกาสที่จะได้แล้วเนี่ยเรายังเห็นในฝั่งของ House นะครับหรือว่าสสเนี่ย ริพับลิกันก็นำนะครับแล้วก็ Senate หรือว่าสวริพับลิกันก็นำอีก
อืม
นะครับตอนนี้ถ้าเราดูตลาดเนี่ยจะเห็นว่า ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยครับดีดตัวแข็งค่า นะครับ เช่นเดียวกับตัวของ bond yield นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็
ครับ
future นะครับตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ต้องบอกว่าบวกค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับทั้ง S&P 500 ดาวโจนส์แล้วก็ small cap นะครับอย่าง Russell 2000 นะครับหรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีเองเช้านี้ก็บวกขึ้นมาครับต้อนรับ
อืม ครับ
ตัวคะแนนเสียงที่ทำนำอยู่นะครับ
อืมแบบนี้เนี่ยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนทั่วโลกจะปั่นป่วนมากน้อยแค่ไหนครับเราต้องติดตามอะไรต่อไปบ้างครับ
ครับคือการที่ทรัมป์มีโอกาสชนะและได้เป็น red sweep ในฝั่งริพับลิกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็มีทั้งคนที่ได้แล้วก็คนที่เสียประโยชน์นะครับฝั่งที่น่าจะ ตอบรับในเชิงบวกก็เราอยากเห็นแล้ววันนี้ตัวไหนที่มันเขียวๆอยู่เนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนครับมีการเล่นนำขึ้นไปนะครับอย่างเช่นตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์จากแผนการลดภาษีนิติบุคคลนะครับตามที่ทรัมป์เขาชูนโยบายนะครับแล้วก็สนับสนุนการ
ลดภาษี ครับ
M&A แล้วก็ พวก sector ที่เกี่ยวกับ financial นะครับหรือว่า fintech ที่เกี่ยวเนื่องมาจาก cryptocurrency ด้วยเนี่ยก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับแต่ว่า สิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเรื่องของ เงินเฟ้อนะครับว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมีนโยบายที่ ค่อนข้างจะ strict นะครับกับผู้อพยพนะครับว่า ใครที่อพยพมาแบบไม่ถูกกฎหมายเนี่ยอาจจะโดนไล่กลับไปนะครับที่เข้ามาอเมริกานะครับอาจจะทำให้ ประเทศอเมริกาเนี่ยขาดแคลนแรงงานนะครับก็ตรงนี้จะทำให้ค่าจ้างขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็
อืม
อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของภาษีการค้านะครับที่ไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทรัมป์เนี่ยก็อาจจะมีการขึ้นภาษีการค้ากับประเทศที่เกินดุลการค้าสหรัฐเยอะๆวันนี้เราก็เห็นฮั่งเส็งแล้วก็CSI 300เนี่ยก็มี ยืนอยู่ในแดนลบนะครับติดลบไปนะครับแล้วก็กลุ่ม renewable energy นะครับที่ทรัมป์อาจจะไม่ค่อยได้ ชอบเท่าไหร่อาจจะชอบพวกพลังงานฟอสซิลมากกว่าแต่ต้องอย่าลืมว่าอีลอน มัสก์นะครับเขาสนับสนุนทรัมป์นะครับแบบเต็มตัวแต่ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็น เจ้าของบริษัทเทสลาซึ่งก็เป็นรถไฟฟ้า EV นะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะยังไงต่อนะครับเรารวมไปถึงเรื่องของนโยบาย
อืม
healthcare นะครับซึ่งจริงๆแล้วทรัมป์เขาอยากจะยกเลิกโอบามาแคร์ตั้งแต่ปี 2017 แล้วแต่ว่า ไม่ผ่านนะครับในฝั่งของสวแม้กระทั่ง ริพับลิกันเองตอนนั้นครองเสียงข้างมากนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ sensitive ต่อภาพรวมนะครับของคนอเมริกันเพราะฉะนั้นผมอยากจะสื่อว่าถึงแม้นโยบายที่ทำชูเนี่ยบางอันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถ implement ได้ง่ายๆนะครับมันอาจจะต้องผ่านร่างกฎหมายหรือผ่านในสภาทั้งสสแล้วก็สวก่อนนะครับ
ครับ อืม
ค่ะเหลือเวลาสั้นๆค่ะคุณไชยวัฒน์คะมีกองทุนแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วช่วงนี้ตลาดน่าจะผันผวน volatile นะครับไม่อยากให้ไป bet theme ใดธีมหนึ่งนะครับรอให้มันชัวร์ price in ไปก่อนนะครับก็เน้นเป็นหุ้นเติบโตคุณภาพดีไว้ก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับที่เป็นหุ้นเติบโตคุณภาพดีทั่วโลกเพราะว่าหุ้นพวกนี้มันมี competitive advantage นะครับมีความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างเช่นพวก Microsoft นะครับไม่ว่าใครจะได้เป็นเนี่ย คนก็ยังต้องใช้ ecosystem ของ Microsoft อยู่นะครับในเรื่องของ branding แล้วก็ network effect นะครับซึ่งกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยก็จะเป็นกองทุนเปิด MFC Global Focus หรือว่า MGF นะครับก็ลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพดีทั่วโลกนะครับแล้วก็ มีสัดส่วนในฝั่งของสหรัฐเนี่ยที่น่าจะได้ประโยชน์จากทรัมป์นะครับประมาณสัก 70-80% ของพอร์ตนะครับที่เหลือก็กระจายเป็นทั่วโลกนะครับแล้วก็กองนี้ค่อนข้างจะเหมาะนะครับในการทำเป็น core port นะครับเพราะว่า
ครับ
มีความยืดหยุ่นสามารถ ปรับพอร์ตนะครับไปแต่ละภูมิภาคได้นะครับทั้งได้ทั้งเสียประโยชน์ก็สามารถ switching กันได้นะครับแล้วก็ได้
โอเค
Morningstar 5 ดาวนะครับผลการดำเนินงานเนี่ยย้อนหลังเนี่ยถ้าเป็น calendar year return นะครับต่อปีเนี่ยย้อนไป 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสามารถเอาชนะนะครับตัว benchmark MSCI All Country World Index ได้ถึง 8 ปีจาก 10 ปี
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะแนะนำนะครับให้ลงทุนเป็นหุ้นเติบโตคุณภาพดีทั่วโลกไปก่อนนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อบจ.
โอเค
MC ได้ครับ
ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณไชยวัฒน์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ